สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายเจอสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลทักทายกับเมนูแจ่วบองปลาส้มไข่ต้มผักสดผักลวกค่ะ เริ่มต้นกับผักหนามค่ะผักหนาม ช่วงนี้เป็นฤดูผักหนามค่ะ เจ้ยมากเป็นผักที่เจ้ยโปรดปรานมากอืม จ้า อืม และอันนี้ผักกาดหิน ผักกาดหินหินขึ้นดังดีดี หินป่านวาซาบิคุณล่ะ อืม แจ่วบองหรือปลาร้าสับค่ะ อืม อืม นัว แซ่บ อันนี้ผสมปลาสวายซื้อมาจากตลาดนัดวันเสาร์ บ้านลุงบัง ค่ะ อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บ และในส่วนของไข่เป็ดต้มนั้น ต้มสิบสองนาที อืม แซ่บ ผักกาดหิน มันสิหินหินภาษาอีสานก็หมายถึงว่า ฉุนๆขึ้นดังขึ้นจมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเวลาเรากินวาซาบินั่นแหละ อืม ในส่วนของผักหนาม รสชาติอร่อยบอกไม่ถูกเขาจะมี ลักษณะพิเศษในในตัวของเขา ไม่ขมไม่หวานไม่เปรี้ยว บอกว่าถูก ต้องหาซื้อมากินค่ะจะได้รู้ไม่ลองไม่รู้ ค่ะ อืมแซ่บ <laughs> ช่วงนี้หน้าร้อนผักหนามเยอะมากค่ะ มีหลายท่านแนะนำมาใส่แกงอ่อมแกงแคแกงส้ม เดี๋ยวจะลองนะคะ ยังไม่ได้ลอง แต่เดี๋ยวจะลอง ส่วนตัวเนี่ยเอามาลวก ลวกกินกับน้ำพริก ปลาร้าสับ แซ่บ คุยไปสิ สิ อืม อืม ปลาร้าสับอันเนี้ย ซื้อมาจากร้านเตี้ยโต้รุ่งเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดค่ะ เนื้อตุยๆดีดี ย่าอีเฮ็ดหยังกระแสบ บอกเพื่อนแล้วกันได้เตี้ย อืมผัวเราซื้อเตี้ย โอ้เห็นดีเดียว ถึกใจ ผักกาดหิน มื้อเช้านี่อัน แฟนตุกตักน่ะหลัน เพิ่นเอาไปกับอัน เอาไปแกล้ม ก้อยเห็ดนะคะ ก้อยเห็ดเฟือง เห็ดฟาง เพิ่นว่าป๊าดคือหินคักแน่แถวซั่น หินสมซื่อ ผักน้ำนี่ก็น้ำสมซื่อเนาะเห็นบ่น้ำ จ้ะ อืมแซ่บ อิ่ม <laughs> ว่าสิลดน้ำหนัก บ่ได้ลดดอก กินหยังก็แซ่บพี่น้องเอ้ย อืม อืม คันว่าปลาสมบัน นี่หม่องท้องมันมันมันนี่ มัก อืม อืม ตื่นค่ะ อืม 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 <laughs>